โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอาหันวะข้าวันตามีก็น้อมไว้พระต่อเป็นเจ้าหมื่นสู่แสนปา ตลาต่อเจ้าเป็นหมื่นสีเหงสังฆาต่อเจ้าเจดีย์ต่อธาตุต่อมวยต่อสันต่อยันต่อ ยุทุต่อยุป้าต่อพระเป็นเจ้าหมื่นสู่แสนปาปัจจิกาพุทธาหมื่นสู่แสนปาละหันตาเจ้าหมื่นสู่แสนปามหากัสสปะเถรเจ้ามหาศิวาลีตาเถรเจ้ามหาปคุตตาเถรเจ้าสีป้าไตอำเนา สีป้าเท่าอำตายเฮาคาตั้งหลงตั้งหลายย้อนไว้ย้อนสาถ่ายสดๆย้อนไว้ย้อนสาเจตงาเสียงอาคำพลาเป็นเจ้ามิในเมืองถาวาถึงสาเจตงาเสียงมิในเมืองสิริลังกาสิโบ เจตงาเสียงมิในเมืองกันทาลาทาเขสังถอยเจตงาเสียงมิในเมืองพงเจตงาเสียงมิในเมืองนากาเฮาจอกขาย้อนปู่โจมูจ้าสิงเสิงเงพ่อแม่สัทกาวิ่งคำเมืองพงอ่ำกาคือป้าพี่น้องไต้พี่น้องมันพี่น้องเขพี่น้องกะลาพี่น้องลาหูอาคาพี่น้องป้าโอตองโยกูเมียวเมียวกูภาษาตั้งเสียงพอถึงเวียงเต็งขี่มานี่ปนาสื่อสาที่กัดเตียนกูก็กูคนกูขุนกูนางกูเจ้ากูป้าสกำเลยตาโน นิปนาสาปิสิโยโห ตุ มือตันวันดี ยามดียามกัดยามเย็นเป็นมังกลามาจุจอดทอดถึงเฮาหาสาธกาถึงเมื่อหนึ่งวันหนึ่งอาคีอาคากาลาสมัยยามเดี๋ยวในเป็นวันเดี่ยววันหลงวันหงวันทางวันสตังมือเมียดปีศาสนาคำกอตมาคำพลาเป็นเจ้าเฮาเสียงเยาสองเฮงห้าปากไปหกสิบหกบาทเข้ามาในห้องต้องเดินกำ บ่ายลองในสิบสองวันตันเจคะเนมาในเขาเจ้าปวุญจุมอุยานาสังวระได้มาหยาดน้ำช่องเมืองนองยองหวยเมืองพงเฮาขา เจ้าจุดตัวดีงามย้ำเดี๋ยวมานั่งเนื้อปลังหงเสียงเป็นปอกหลวงคุณซึ่งมนเฮ็ดปลังหงเสียงที่ฮอตลามา มาไว้ปอกในเป็นปัทมาที่มานั่งปลังหงเสียงในฮอตลาสวดผีสังสกล เฮาเจ้าคาสาตกะมีผู้สู่นำหนาและเกิดพวกมายาศาสนาพระลาต่อเป็นเจ้าตาที่เกิดมาเป็นคนก็หยาบตาก็อ่ำบอดหูก็อ่ำโหนกตีนอ่ำหักมืออ่ำเกี้ยงอ่ำเป็นคนเงือคนอะกะย่อยอ่ำเป็นคนมิจฉาทิฏฐิเขาเกิดมาเป็นเจ้าเคอเกยยำพุทธภาษาศาสนาเจื้อจัดภาษาศาสนาไต้เฮามันขึ้นอย่างมันสูงดีเสออนตอนสีเก่า เออมันมักมุนต้นเต้ามักมีดีเป็นกันนิศึกษาคำตาเมื่อนานานเนี่ยเขาเจ้าข้าสาตกะ ดูมีน้ำใจดีต่อกันเงินคำนี่หาง่ายน้ำใจคนนี่หายาก ดูมีน้ำใจดีต่อกันดูมีจะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนื้อกันมีกายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมเนื้อกันอ่อนกันแก้งกันกำจอมข้อสั่งคำสอนอ่อนดีพระราชเป็นเจ้าเฮา ในพระธกาบในมีพระหาสุพระเป็นเจ้ากากุสันธะเอานิพพานไว้เย้าพระเป็นเจ้าโกนากัมมนะเอานิพพานไว้เย้าพระเป็นเจ้ากัสสปะเอาสู่นิพพานไว้เย้าพระเป็นเจ้าโคตมะยำเหลียวก็อปรินิพพานไว้เย้าแห่งสิบล้านปีมาตั้งนาพระอริยเมตไตรยเจ้าที่ปอกปังปังมาในโลกาหลงใน หลักทางหนึ่งหลักทางหนึ่งนี่ก็อสักตันพระเป็นเจ้าอสักตันคนทั้งหลายเหมือนกันเมื่อ เมื่อหลักทัก พระเป็นเจ้ากกุสันธะอสักตันคนเฮาในยาวสี่หมื่นปีถึงมาหลักทักพระเป็นเจ้าโกนากัมมนะอสักคนเฮายอมมาสามหมื่นปี ถึงมาหลักทักพระเป็นเจ้ากัสสปะอสักคนเฮายอมมาสองหมื่นปีถึงมาหลักทักพระเป็นเจ้ากุตมะเฮายอมเหลียวในอสักตันคนเฮาเนี่ยยาวปากปีก็ยาวยามเหลียวปากปียอมหนึ่งปีปากปียอมหนึ่งปีศาสนาเขามาครึ่งเหลือยาวสองเหง ห้าปาก เออไปหกสิบหกสองเหงหกปากก็ว่าเออเป็นมาจอมปืนพระเป็นเจ้าสองเหงหกปากไปยาวฉะนั้นสุขเขาห้าเจ้าข้าตั้งสิ่งตั้งน้องทั้งหลายมีกู้สู่อย่าบุญน้ำเป็นปารมีทูน้อมจูเวียงคำเวียงเสียงยันเสียตั้งเหนียงทุกข้าลองเกิดลองเท่าลองเจ็บลองเป็นลองตายในโลกาโลกในมันดอดหัวเพอพอเกิดมาเยาก็เท่าเก่เสียแกนเงี้ยนตายอย่าไปอยู่เป็นหลายอย่าไปกินเป็นหลายอย่าไปนอนเป็นหลายอย่าไปตายเป็นหลายอย่าไปผันมันอาลากาเป็นหลายจัดภาวะคนเฮาในมีกามีขันเตียว จอมเจ้าลอภะทุกข้าในนำมาอาลากาหอดนิพพานจอมเจ้าโทสะทุกข้าในนำมาอาลากาหอดนิพพานจอมเจ้าโมหะจอมเจ้ามันมานะทุกข้าในนำมาอาลากาหอดนิพพานอย่าไปพันอาสักภาวะจัดเจ้าเก่าเฮาอย่าไปพันอาลากาซุ่มเปลี่ยนหลาย ปองอ่อนกันขัดเจอจูจาขัดเจอเสือเฮียงลั่นกันตันเจ้าตันเจียวแต่ตัดหัดหานเหตุการณ์ตาหน้าเหตุการณ์ศีลาเหตุการณ์ภาวนาดูโกตายดูแทบตัดท่าทานเหมือนจึงไปดอกตึกซึกนั่นเออปืนตึกซึกตั้งนอกกับปืนป่าก็มันโกตาย เฮาข้าสาธการนี่ก็เป็นลูกซึกเจ้าพระเป็นเจ้าเฮาตึกซึกกิเลสา เออในใจเฮาโลภะกิเลสาโทสะกิเลสาโมหะกิเลสามันมานะทิฏฐิอวิชชาตนาอุปาทานทั้งเสียงนี่ เออมันเป็นผีโจรให้อยู่ในใจเฮา โจรโลภะโจรโทสะโจรโมหะโจรมานะโจรทิฏฐิอวิชชาทั้งเสียงนั่น มันมาโจรเอากุศลบุญเฮาพอหาลีหาลีมากก็ซ้ำ มาจักจันเฮาก็เฮ็ดตั้งให้ เออตาเฮานี่เหมือนงูอ่ะหูเฮานี่เหมือนเงือกคู่หลังนี่เหมือนนกซบดินเฮานี่เหมือนหมาวานตัวเฮาเหมือนหมาเถินใจเฮาซ้ำเหมือนลิงเอาสติทิ้งจากวัดนิพพาน ตาเฮานี่มันต้วยกุ้งต้วยกอกต้วยแก๊กมันกะซื่อมันกะโก้งตีลุยดีต้วยซ้ำต้วยติ่มลีต้วยซ้ำไข่ต้วย ติ่มลีหันซ้ำไข่หันติ่มลีหันซ้ำไข่หันหูเฮาก็อันดีถ่อมซ้ำไข่ถ่อมอันดีถ่อมซ้ำไข่ถ่อมถ่อมน้ำถ่อมทำตาลาเนี่ยไข่ถ่อมไข่ถ่อมกำสิงกำมันหูเฮานี่เหมือนเงือกไข่อยู่ในน้ำกัดน้ำเย็น เออคู่หลังเฮานี่เหมือนนกมันไข่สุดเสียวไอลมมันหอมก้อยเออซบลิ้นเฮาในเสมอวานกำกินอันเมียวกินอันหนึ่งเมียว ต้องว่าปอข้อว่าไปให้กูไล่กินจดกินเจเป็นเพศเจ้าเก่ามันมันก็ก็กินเหล้ากินยา กินยาผินยาปังกินเม็ดถั่วเน่าลำถั่วเน่าแหลงจะได้อย่าไปกินซบเฮาในเหมือนมาวันตัวเฮาเหมือนมาเถินให้นอนในป่าเหี่ยวสังแข้งตีกัดตีเย็นเจอเฮาซ้ำเหมือนลิงเอาสติมัดทิ้งจากวัดนิพพาน พ่อมาสติทิ้งเนี่ยไรเกิดมาเป็นคนเยจัดมันแมดอย่าไปซุมาลังเฮาลูกขัดเจอสายแห้งเพียงเหยาเหตุการณ์ตาหน้าไว้นำนำเหตุการณ์สินศีละเหตุการณ์ภาวนาแก้งกำอยู่จอมศีลกินจอมตาลาอย่าไปอยู่ปั๊มมาตาลืมหางลืมโตอย่าไปกินข้าวซุ่มข้าวเป็นหลายอย่าไปกินน้ำซุ่มน้ำกินผักซุ่มผักนักหลังนินเมืองเหตุการณ์เมื่อกันเรื่องกันหน้ากู้สู่ตั้งเซงมีเผยทางเย้าแต่มาหาเขาเหมือนเชิงเจ้าพลามีเผยทางเย้าแต่มาเมตตากรุณาเหมือนเฮาเหมือนเจ้าพลาเฮาหุ่นคุณหมุนเงาพลาเป็นเจ้าโคตมะเฮาอย่านามันเจ้ายังมีเจ้ามหากรุณาอินรู้เหนือวินิยาสัตวาเสเลตั้งศาสนาไว้หาหิงปีเมืองเพราะเพิ่มมีจะมึกจะเรื่องจ้างกำอยู่จอมศีลกินจอมตาลาเนี่ยก็ไล่ลีไล่เป็นในกระเดียนเสื้อสา <coughs> ไล่ซ้ำสาเมืองกวนซ้ำสาเมืองผีซ้ำสาเมืองสังต่อฮอดนิพพานนาซ้ำสา อันสอนนิพพานมีในพุทธภาษาพุทธศาสนาก้อยนอกภาษาต่างเมียวอันนับยำพระเยซูไม่ไก่คาเปคิดิสันเขาได้สังพระเป็นเจ้า อาลอพระเป็นเจ้ามุสลิมในสังพระฮินดูในสังเนี่ยเขาก็สอนคนดีคือคนเฮ็ดดีเหตุการณ์ดีฮักกันแป้งกันเปิ้นเป็นมุสลิมเป็นพระฮินดูพระเยซูพย่ำพิษกันเมืองเฮาเมืองเมียนมาปีตงจู้เฮาในมันต่อมันเป็นคนพุทธภาษาเหมือนกันมักคาไม่ยำกันตายเนี่ยมันสั่งถูกดีอายนาอายตาตังพี่น้องมันเตะเออเฮาหนูมีจะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนื้อกัน เออโผเมพี่น้องก็อย่าพิษอย่ามอกันสาตะเปก็อย่าพิษอย่ามอกันก็เฮ็ดเป็นตาเปก็เน่เป็นสลาก็ลาเป็นปู่จ้องก็มองกินข้าวเป็นมุนเจ้า ฉะนั้นเฮาคาสัตกะหรือไว้จะกัดกัดเย็นเย็นเอเซเซอย่ามีเจอเดือดจะไม่มีกายกรรมเมตตาเนื้อกันวจีกรรมเมตตาเนื้อกันมโนกรรมเมตตาเนื้อกันแจ้งกำจอมข้อสั่งคำสอนพระเป็นเจ้าเฮาหลู่ต้านปากปอกไปตันเฮากำศีลปอกหนึ่งเฮากำศีลปากปอกไปตันเฮาภาวนาสมถะกรรมฐานปอกหนึ่งเฮาภาวนาสมถะกรรมฐานปากปอกไปตันเฮาเลยภาวนาวิปัสสนากรรมฐานในปอกหนึ่งเฮาเลยภาวนามหาสติปัฏฐานสี่ปากายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเหลือสินั่นอ่อนกันสั่งแข่งจอมโลกาสัมมาเออสภาวะตลาเฮามีในลองเกิดเป็นธรรมตาพ้นลองเกิดกะไรเฮามีลองเจ็บลองไข้ลองหนาวในเป็นธรรมตาพ้นลองเจ็บลองไข้ลองหนาวกะไรเฮามีลองทุกข์ในเป็นธรรมตาพ้นทุกข์กะไรเฮามีลองตายในเป็นธรรมตาพ้นลองตายกะไรคุณพีมรณะมันไว้นาเล็กไว้นาเยี่ยมมาบุญเจ้าหมุนจ้างก็มอหล่อนเจ้าผ้าก็มอนอนแพ้คนเฮาก็มอตายมาคนพันคนมีคนปีคนยอมคนเหงือคนอะคนมีปิญญาเออเป็นมุนเจ้ามุนจ้างก็ถึงวันมากก็ได้ไล่ผาดยานกันได้ไล่ตายผาดลูกผาดเมียเฮาผาดเทือนผาดเย่หลังเหย่าเฮาผาดวัดผาดจ้อง ผาดที่อยู่ตั้นเศร้าเฮาแต่ไล่ตายเปียดกว่าเมื่อยังไปตายไปลู่สีไว้ไปตายสีจือในงูเห่าสีโตดินน้ำไผ่ลมอ่ำพิษเถียงกันในหลู่ขัดเจอสายแห้งเหตุการณ์ตาหน้าเหตุการณ์ศีลาเหตุการณ์ภาวนาไว้นำนำ เออเอาตาหน้านี่ยาเกลอผ้าเอาสินศีลาเป็นยาเกโตซาเจอลำเอามีจะเมตตากรุณาเกิดมาจุตลาสีปาเอายาเก ภาวนาชีเพียนั่นเป็นยาเกโมหะจะตึกจะตันลอผ้าลอพอกาหือกาอ่ำปอจะลอพ่อหมาเมือกพี่ตาเคิกจังเป็นเมาโตซาโตซอจะโตซาหมาเมือก เออ งาไล่เคิกจังเป็นเมาโมหะโมหอจะโมหะหมาเมือกสัตว์ที่ในสารเคิกจังเป็นเมาน่ะ พอจะลอผ้านี่ก็เกิดเป็นปิตาพอเจอโตซาก็ตกงาไล่ พอเจอโมหะ เออโมหะ เออเป็นใจตึบใจตันในซ้ำก็เป็นสัตว์ติสารหมูหมาโวไก่ฉะนั้นเฮามีส่วนเฮามีหมันมีบารมีได้มายาปอลีเมดีมายาปอเมเป็นสมาธิที่มายาพลาเมตตลาเมตสังขาเมตปอเมเมตสัสมาเมตเฮาหลูนับย้ำกุ่งคุณหมุนเงากุ่งคุณหมุนเงาพลาเป็นเจ้าตลาสังขาปอเมเฮากุ่งตัวอนันตาหาปาในอย่าเหลือต้องผ้าอย่าเหลือนางดินเมืองอย่ากวางเหลือนำสมุทรตราสีแม่กุ่งคุณหมุนเงาพลาเป็นเจ้าปอเมสาสมาเฮาใน อย่าเหลือลูกเลยเสาเมืองมีสังมาแตกมาเนืองไหลปอเลยไว้เลยสากูเจ้ากูคำในจังในกำการมีการแมดเนี่ยเฮาเลยลีเลยเป็นกระเด็นเสื้อสาเมืองกวนเมืองผีถึงลีนี่ปานมาพี่น้องใต้พี่น้องมันปนพี่น้อง ลาหูพี่น้องอาคาพี่น้องปาโอตองโยกูภาษา ยังลำยังแดงกูเมียวเมียวกูภาษาในเมืองเมียนมาปีตองจู้เฮา เออเอาเจมผู้เหยาก้นหลงตะกามีหนองไหลก็ดีถ้าเอ่อตะกาผู้มุชิผู้มุสุโกโกเขาได้ก็ได้ดีในก็ดีเยซูบุญทุนพี่น้องมันเป็นตะกาเฮาในก็ไว้จะกัดกัดเย็นเย็นขึ้นวันปองเมืองเออแก้งกำจอมมัชฌิมาปฏิปทาเคียงหนาเพียวก่อมดีย่าหนาเพียวก่อมดีไปตั้งสายกลาง <coughs> มัชฌิมาปฏิปทาตั้งสายกลางหรือมีจะเมตตากรุณาคนวันคนเมืองมีเจอเอ็นดูเนื้อกันหักเนื้อกันอย่าไปมีเจอให้ต่อกันอย่าไปต่างอาเปียดกัน อย่าไปแช่แน่กันดูม่วนแม่กันมันจังดีวันเมืองเติงกาศาสนาก็ติกัดเตียนเขาเจ้าปูบนจุ่มก็กะเขาว่าเขาสาที่เมืองป่าไม้หิมะวนตาเมืองปูทานเลยเจ็ดเลือนไปสิบเก้าวันไหวปอกขึ้นมาในวันในเมืองไทยเมื่อว่ามือซึ่งก็กะต่างที่กะอย่านำเล็บปั่นเมืองใต้ได้หอบหนึ่งมาเพียวทั้งคืนเมื่อว่าเมื่อไหนก็มาปันตะลาลีตะลาเมียดไม่หยาดน้ำที่จ้องเมืองนองยองหวยเมืองพวกเงาปอกลงมหาจากก็เป็นเจ้าตาหน้าจอมเออพวกคนชุกมนเขาคนวันคนเมืองขาวันคนเมืองคนต่างไม่ต่างตกมาส่งหลูส่งต้านก็อุดเอ่ออ่องตันโจเขาปีจุ่มน้องเมืองพงก็อู้ใจละอุกทาเมืองพงเป็นผู้ขับขึงเหตุการณ์ศาลาเมืองเปียงศาลาสุวรรณาเขา ปีจุ่มน้องกูก็กูคนอ่อนกันไม่เฮ็ดมาสร้างเขาเจ้าโปบุญจุ่มก็มีตังหุ่มจมเทเทวาวาเจ้านั้นสู่เก่าเฮาหานลูกข้าเจอโจจ้าเหตุการณ์ตาหน้าการศีลไลการภาวนาสมถกรรมฐานวิปัสสนาญาณยักด้วยเนื้อยุบเนื้อนำคันธาเป็นอนิจจะเป็นลูอนิจจะเป็นลูทุกขะเป็นลูอนัตตาอันเราก็มันกึมตาเฮาก็มันกึมตาเฮาก็เป็นอันเป่าดิพังงามหลายหูเฮาก็เป็นอันเป่าดิพังงามหลาย หูหลังเฮาซุบตัวหัวใจเฮาก็เป็นอันเป่าดิพังงามหลายเป็นตัวตู่ตัวเนาตัวมาเขาอตุจุจะอสุภะเมื่อไปตายก็เป็นอสุภะตัวเป็นพอตายก็ย่อเป็นอสุภะตัวตายตายก็สองวันสามวันถึงมาไก่มา สีมันสมมันเหม็นมาเป็นน้ำเนาน้ำนองไหลออกศพออกตาเฮามาเอาเมื่อเปียดกลางย่างในก็หมาปีล่างตาล่างต้อยมากาบออกกากินกับเอาลูกคู่โหไว้ตั้งหนึ่งเอาลูกแขนลูกมือลูกตีนลูกมือเออลูกชี้คางเฮาลูกปีกไก่เอากับไว้เออก็ไผ่ก็ตั้ง ผัดยันกันกว่าเออดินก็ขึ้นปันดินน้ำก็ขึ้นปันน้ำลมก็ขึ้นปันลมไฟก็ขึ้นปันไฟเสมีร่อนมีแกนตัวคนเฮาเป็นอตุจุจ้าเป็นอาจัวจองตะลากัมมาจิตตะอุตุอาหาอาลาคือปองในจำเป็นมาเป็นคนเฮามายิ่งมาใจมามุนเจ้ามุนจังเกิดมาในโลกากำพานเป็นทุกข์เหมือนกันทั้งเสียง เออลงในเกิดก็ทุกข์ลงเทาก็ทุกข์ลงเจ็บเป็นก็ทุกข์ลงตายก็ทุกข์อ่อนกันสั่งเขียงกูวันกูวัน เออกามาจองอาโจตลาพระบิเจ้าฮอไว้นั่นกัมมาสักกมหิกัมมาตายาโตกัมมายอนีกัมมาปันทุ กัมมะปฏิสารโนยังกัมมังกลิสามิกะลยานังวาปาปะกังวาตัสสะตายะโตภวิสามิติเฮามีกรรมเป็นอมวยโคของเฮาเฮามีกรรมเป็นที่เกิดเฮามีกรรมเป็นปีเป็นน้องเฮาเฮามีกรรมเป็นตีปึงตีอิงเฮาเฮาเลยเฮ็ดกรรมอันนั้นไว้อันละไว้อันเดียนจ้าก็ได้เลยขำจ้าจำจ้ากรรมอันนั้นหรือเสียนั่นก็เลยสั่งเขียงคนไข้ โลกธรรมแปดป้าลาพออาลาพอยัดโซอายัดโซนินตาปะสังสาทุกขะสุขะลองผันลองมีหรือลองปีลองยอมเออลองเสียเน เออลองขี้ยอดท่อปนาลองทุกขะสุขะทั้งเสียงเออลองมียศมีศักดิ์ลองมีอารมณ์อลังลองลองในอยู่ก็เหลียวห้างก้อยเนี่ยก็มีในโลกาโลกในมังปอกก็ได้ย่านจ้ามังปอกก็ได้ย่านดีเขาดูสังเขียงกันแล้วว่าเป็นโลกธรรมแปดป้าในทบยาจะห้าอย่าปีปึงจะห้าอย่าปีเฮงอ่อนกันคัดเจอจูจ้าเกี้ยงกำทลาในเจียวออกม้วนพ้นหลอดวนทุกข้าสัมสลา ปออ่ำหูเป็นเขียนปอมีสติยันหูในกัดเย็นเออเพราะว่าอ่ำหูเอาทุกข้าสัมสลาเย็นยาวปอมียันหูเอาทุกข้าสัมสลาขาดข้าวอันเลียนจ้ามีตีเจออันมดเสือมีตีหูมีมีตีสติมีตีปิญญาอ่ำเฮงไผ่ไส้อ่ำป้ายไผ่ขวาอ่ำงาไผ่นาไผ่พาตั้งหลังมกผังปัจจุบันจะได้ฮอดนี่ปันอ่ำห้างเตียวฉะนั้นเราจะปอก็มาเฮ็ดป้อยอ่อนป้อยเมืองพงอะไรกัดได้เย็นตั้งวันทั้งเมืองอะไรกัดได้เย็นรอดพ้นเสียยังเพเขียนทุกข้าเพซึกเพเสือเพออกเพดับเพหมาเพไหมเพใจเพโตเพตะกะเพตังเสียงให้ละยานไก่ในวันในเมืองเมียนมาที่ปีลองจู้ให้ละยียุดยุดกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่าไปพิษอย่าไปมอกัน <coughs> มีเจ้าแม่ตากรุณามุทิตาอุเบกขาเดือกันอมคำน้ำกัดเย็นสีมอ จงคำสีลมพุทธานุสติเมตตาอสุภกรรมฐานหลูแก้งหลูกำหลูสังเขียงโตก้นเฮาเป็นอาตุจุจะเฮินบงถงเนาตุมคีเป็นมาจอมทัดดินทัดน้ำทัดไฟทัดลมสมีตอถึงซาเอออาการสามสิบสองโคถา เอ่อก็ก็ถาซาสามสิบสองเมียวเกษาผมล้อมาขนหน้าขาเล็บตันตาเขียวตาโจนังมังสังเนอหน้าหาลูเอ็นอธิดุอธิมินจังอ่องอดุวักกังหมักเกี้ยวหัตยังหัวเจออยากกนังตับกิโลมากังพังผืดปีหากังมั่มปะปะสังปอดอันตังใส่ใหญ่อันตากุนังใส่น้อยอุตตาริยังอาญานาห้องกินใหม่กาดิสังอาจาเก่าพิตังน้ำดีเสมังน้ำเสลดปุโปน้ำน้องโลหิตังน้ำเลือดเสโตน้ำเหือเมโตน้ำมันขุดอสุน้ำตาวสาน้ำมันแหลวสิงคานิการน้ำมุกลาสิกาน้ำยางเหลืองมุดตังน้ำเยียวมัทะเกดูโหมัทะลุงกังอ่องอโหมีในตัวในเสียงเสียงมีร่อนมีแกนยุบก็มันกึมเวทนาก็มันกึมสิ่งยานมัดไม่ต้องก็มันกึมสังขารอันกึมปองก็มันกึมปุญญาภิสังขารอาปุญญาภิสังขารอาเนญจาภิสังขารวิเย็นในก็ งะมันกึมเจอเฮาก็เป็นลูกแต่สิตัวเฮาก็เป็นลูกยุบก็เป็นลูกนำก็เป็นลูกพอเอาสติยันหู้เป็นลูกสุดนิพพานที่พุทธมาจะในรัฐในห้อในเปียวเทศนาปันอวตากถาอ่องป้อยที่จ้องเมืองนองยองผยเมื่อตั้นเมื่อเมื่อในหรือสุเขาเฮาฮากับเจ้าคากูก็กูกวนหรือมีจิตใจลีลูกชิตตาเปตาปันทำเจ้าอาจารย์ได้ตื้อมโหคำก็ลีมได้ตื้อก็ดีกูก็กูกวนให้ได้นับยำพระราตราสังขาศาสมาปแม่เงื่อนเวเอาอาสักเปิ้นตายอย่าไปลักคู่ของลายเปิ้นอย่าไปปองกดนอนค้างพิษลูกผูกโผผูเมเปิ้นอย่าไปแปดเลียนหมากเมี่ยวกันซื้อในกินน้ำมดเมี่ยวกันกดกันกูง่ายกินน้ำหึงน้ำนั่นก็เชงไม่กดเอาเฮ็ดแอบเล็กกดเอาเฮ็ดเคี้ยวคนกดเมี่ยวเหลือจากกันในลองอ่อนกันแข่งกำสินกำทำอย่าไปกินน้ำเราเอ่ยยาเมาอย่าผินยาปังอย่าไปสดอย่าไปกินลาลาเป็นยาเป็นผู้ชะในก็ลดอย่าไปกินน้ำกูเป็นยอกกะหักษาตัวหักษาเจอเผอมันรุมหน้าตัวเจอเผอมันอาสักมันยืนยาวปากไปเช้ากูก็กูคนในในสร้างบารมีจอมคว้าบุญจุ่มต่อฮอดวิ่งข้ามมานี่ปั่นกูเจ้ากูป้ากูก็กูคนกูขุนกูนางสกรรมในตานอนิปันนัสสะปิสยอหอตุ ออกาสาออกาสาออกาสาตองก็ตองตาสู่กองนำลายขุนไตตั้งเฮาไถ่ทุสดนะ ขุนไตตั้งเฮาเมาหายากัดจะเนาเฮาเมื่อเสียงไว้ปานขันธาอาจีวามังพอตะไลไข่เมื่อในอ่ำเจียงจ้องยาหันผู้สู้ไว้ว่ามังพอมุปุกได้ร่มเสียงอาสักขันธาไว้ปานเหนือนอ ปลาสวยว่ามันนั้นตะไลตายวันเฮือมจอมหันไลเจไลเจียงที่สีเนนาวามังเผาแต่ไลตายยามวันอุ่นอุ่นนั่นนั่นพี่น้องตะเปตะปานลูกหลานผัวเมปอปันกันให้สั่งลัทธิเนนาวามังเผาแต่ไลไข่ขาคำเล่าห่างจำหน้าตักแรงที่สีเนนาวามังเผาแต่ไลตายยามมันมองยกเกียบยังไปกว่าจอมตังที่สีเนนาวามังเผาแต่ไลตายยามมันมอจุกผาตินวางเสียงอาสักหือนอนี่สิเนนาวามนันขุนตายจอมมายาหันเมื่อขุนนั่งนั่งอยู่สายาเนนาวามนันเมนเมื่อนอนอยู่ในเสียงอาสักคำสู่สร้างเคียงตั้งกันได้หนึ่งอ่ำเจียงขิงขากาล่ามาลานาเตาหอตุกสู่ยามเลอมังเผาแต่ละตายเลินลับเลินมนอ่ำแรงเจอเลยมุงมังเผาแต่ละตายเลินจริงเลินกำมวยน้ำกัดซานนาเมืองเสือสิงกามมังเผาแต่ละไฟเลินเป็ดเลินเก่า ผ้าสองเสาตกต่ำตายไว้อาคิงกิงมันต้าเมื่อแหลกไม่เลยเสียงอาสักไว้กามตายซุมมังเผาตะเลยตายวันตะลังหน่วยตะลังลาอังกาพุทธหูสัพพติซอกจาสานีอำเจียงในลาลามังกิเลปา หายาหันจะหนอเฮาเมื่อหอดสายลมเปิ้นก็ไข่เฮาก็ไข่เปิ้นก็ตายเฮาก็ตายอ่ำจังจ่อยสังในลาลาและสูเฮยสูนออนิจจขันธามันนำแม่อำเจเปิงสังลาลาทุกข้าขันเจอสังแลเงินเสียตัวเฮาตัวหากูวันมาหมอถาดอนัตตามจอมหนังอลูโตเก่าผู้เปิงในมันยามันเป็นสะพอตาลาก็เย้าตุกข้าในเป็นเผาก็พอเจอเขาในมันเงือนำหนาเกิดเกิดตายตายมาเย้านำหนาสัจจะสีป้าจึงอ่ำแรงหันเป่าแก้งเฮากำจอมศีลจอมธรรมจอมกรรมเจ้าพาลาเตไลทบยาหันเจอเหอแรงหันยุบแลนามอำในคำทุกกี่หึงเย้ายุบแลนามปัวเป็นลูกเฮาอ่ำหูถังมันคือมนาตากองปูบยุบแลนามก้างเก่าพอเตตายมาห้องหาโปหาแม่พอเหลืองแพมีนำไปซ้ำลืมเสียจัดจัดเย้าปันปันเกิดมาผ่านขำเว้นขำวดซุ่มปันเชียงขันธาตายเอาเปียดกังป่าเหี่ยวสร้างแข้งหมดปกลับแมงกินเจิมเป็นลินกว่าเสียงตายเย้าซ้ำขึ้นแต่มิเธอแห่พามาอย่าเย้าเท่าหลังก้อมขุนตายจอมหมอกไฟเปิงในใสสว่างวุนตั้งกังตัวยินกูสั่งแน่ถึงทุกเจอหยองยานยินเบื่อยินจาน ตัวเนื้อตัวเลือดตัวตู่ตัวเน่าตัวเข้าหนีบกีบตัวเป่าตัวรีบตัวพังตัวมีกามีขันตัวมีร่อนมีเกียนเฮาในตานอกออกาสาออกาสาจังในขตักมักไข่ลอยปัญจขันธาพระเจ้ากาถาหอตลาข้าจะมาปอมปอมขับอ่านจอมตัวว่านำยุบรูปยักขันทอ พอจอมสะพอตุดตูคนเฮาเนาเหม็นซาลานป่วยอุปัดลอป้าปั๊มอำเปิงเหมือนยังปุ่นปกน้ำจอขึ้นคดข่อยหิมต้องเตนากำหนึ่งตาลู่เหลียวทาเวทนิขันทอเพื่อเกิดเป็นคนมาเย้าอำลอดไล่เวทนาทุกข้าสุขข้าพอทางทูถุยยิงใจสิงยิขันทอกายำกายอพอเหมือนลมทอทองเปียงแลแกนหนองพองวืนวันคืนเผภายในอมิติติเจแม่มันนิ่มอยู่หนึ่งจับหนึ่งกันก็ย่อสังขานิขันทอเพราะว่าเบี่ยววังสังขารายึดกลางเข้นเข็นใจเพียงกัตลาลอป้ามัมอมิติตักดีกินดีเอาผงสังลาลาตัวเฮาตัวห้าเป่าห้ามเขียนปอตันต้นนิ้วต้นกล้วยนั่นยาววินิขันทอจอยเจอจอมงอยจอยเกิดจอยตายเป็นคนเฮาเซอหน้าหนึ่งกลางหัวมังเจียวไว้ยังเหมือนนายแห่งแหกจะรูปป้ามัมนำยุบเจียวจุกลูกผู้เปิงเหมือนยังสายแหลดมาต่อเงินทุกกามุงกำหนึ่งตักลู่แล้วพิงเอเมปัญจขันท่อเจ้าจ่องหอว่าขันธาหาจองลองแมดสตวาลาเลิกยำขิงมีโตมีเจอกัมมาทานานี่หุ่นตีข้าจองเป็นกัมมาทาน อันหาตาจอมนิพพานตั้งลานตั้งเพิ่งใส่เลยเมื่อจำจ้าทนเมื่อเลยเมื่อมนจอมสุปันที่เฮาอังหนังนาโจตั้งลีเมื่อเลยซบดีเสียงหวานขันเพียวโตมาทานจีเพียนเจ้าวันหลอดอ่านเนื้อฮอดนี่ปั่นลั่นหญิงเจ๊จิมโลกุกวิมุกอาหัมอามอาอสังกาตาทัดลองแม่ช่วยต่อหอกระแสงแวงอะไรจู้จอดทอดถึงนิพพานาเสือสา จืนสาแรงสกรรมเลยตานอสาธุสาธุสาธุบุญน้อยบุญนอนิพพานัสสะพิจยโห ตุ ององใจอองเมียงกาลาอองสามสาอองกานาเมื่อหึงอองถึงลูกหลานหลายโจอองอำเย้าอองอำโตอองอำไว้อองอาลวกาผีลูผีพายพอได้น้อมเจ้าอองปักข้าผู้ทรงเท่า พอไหลตาลาอ่องหันจ้างกวนงาวายนาอ่องกุลิมาไอใจซา พอโอนยุ่มยามอ่องกินจามานามีหิงเขียนจะลังจองหางอ่องนันตอปานันตาหมูก้องยางไผ่เขียวสอนอ่องนกมหอนลงนาอ่องกาหอนลงตรงอ่องเข้ามงแล้วฮักพออย่าไปถูกลักตอนนี้ถูกนี้เสลงมาในวันในอาคิงอาคากะลาเมื่อในยาวในเป็นวันเหยาวันลงวันหงวันห้างเป็นวันนั่งมนอลอดตรงเปิ้นเอาจ้างเผือกส่งถึงเมือง จืนเจตุตาเลศผลหาเงินหาคำตกยำก็เมื่อในเยาไอตุกตาเลยเป็นสัทเท ก็เมื่อในเย้ามันอนก่อผู้อนก่อผู้ปูก่อปึงพึงก่อห้างเป็นนั้นพระลาเป็นเจ้าหออภิธรรมาเจ็ดยำเจียมอันขุนผีขุนช้างพ่อนพร้อมกันคอยอ้ำอ่อนยองเป็นวันอมีเพ อริยลามได้จับป่ามังมูปีกุสกเลศศาสนาพระราเป็นเจ้าก็เสียงกับเย้าสองเหงห้า สองเหงห้าปากไปหกสิบหกว่าเข้ามาในห้องต้องเดินกำใหม่ลงในสิบสองวัน ตันเจคเนเมื่อในเฮาเจ้ากาสาตากาอ่อนกันนิการตั้งหนีกองมูกุโสกะตั้งที่ทัดกองมูเมืองใต้ปัดปืนตั้งเสียงเมืองสัตว์เมืองตนตีเมืองทัดโตลอยแหลมตั้งที่กองมูมวยต่อเออทัดนกยางเออบาดกองมูแผดก้างคางคงหมอกผ้ามังเลื่อนละหยัดน้ำเยี่ยวจดโตหลีงามยามเหลียวในไม่ให้ป้อยอ่องกะลา อ่องแมงกะลาเมืองพงอะไรกัดได้เห็นพ้นเสียเพขินยอกาทุกข้าในวัฏสัมสลาเอาในตกกวันตาเมื่อนาไปลีดีเสียอ่อนต้นเสียเก่าเลยมากมุนต้นเต้ามากมีดีเป็นกัดยินเสือสาเป็นมังกลาลีมังกลาแมดขึ้นยาวเมื่อสูงมีเงินมีคำมีศีลมีธรรมตำเจ้าหอดนี่ปั่นกระจวไปหอดวิ่งข้ามมานี่ปั่นตึกจุงสันอยู่ในโลกาสามปังหงในนี่ก็เกิดมาเป็นก้นอะไรเป็นก้นดีเกิดมาเป็นผีอะไรเป็นผีทอดผีแมด ได้ออกแมงทางซาลีอยู่ด้วยอายุวันนาสุขภลาปฏิภาณาโชกิงาปาพิว่าเปจุงกูเจ้ากูเมียวกูสัมกูเปิงให้เป็นยิ่งอาสานีใจอาสานีสร้างบารมีเต็มทนมนเจอเพอเพอมันมันมิตานาบารมีศีลาบารมีเนคขมาบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิฐานะบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีสามสิบจุกีตังมีปิยันตังผ่านเลปาเลยกังไก่ไก่เพื่อไข่พระตุรถซอมโนเสจินปังกระโจบารมีเฮาเจ้าข้าไปเปี้ยจุงทนในมนจอมตาหน้าศีลาจากาปิญญาวิริยะหิริโอตปะจังจิน เขาจางง่ายผ้ากันคมปวะปรมีเฮาเจ้าข้าเพียว่าจงทนเย้าเลยมนจอมคุณเนเจตันเข้าวาจาจากาเลยจับจอมห้อมไปเฮอลุงกงมังสังพอต่อตัดลัดเดอจอมโหนิปานพอถึงมากยานพยานอมันที่ติงวิ่งเสียงเน่งคำสวนหมาคาคำที่กัดเตียนกูก็กูก้นกูขุนกูนางกูเจ้ากูปาสกรรมเลยตานอนิปานัสสะพิจยโห ตุ มีเตนาย ยา